สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง SaranromCoinChannel นะครับนี่นะครับ SaranromCoinChannel รับซื้อเหรียญนะครับช่องนี้นะครับช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ หลักๆเลยนะครับที่ติดต่อนะครับคือ ไลน์ ID 0954124443 นะครับ 0954124443 แต่ว่า ตอนนี้ ไลน์ผมช่วงวันที่ 21 ตอนเนี้ยคือไลน์มันมีปัญหานะครับโดนบล็อก <coughs> คือแชทออกไม่ได้นะครับเพื่อนๆส่งรูปมาผมก็เห็นนะครับแต่ว่าผมจะตอบกลับไม่ได้เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆ ใช้ไลน์ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ SARAN นะครับ ROM สลาลม 888 นะครับนี่นะครับ ไลน์ ID นะครับ อีกหนึ่ง ไลน์ ID นะครับคือสลาลม888นะครับเพื่อนๆสามารถแอดไลน์ตัวนี้แล้วก็ส่งรูปเหรียญไปให้ผมได้นะครับส่วนไลน์ตัวนี้ก็ ผมน่าจะกลับมาใช้ได้อีกทีนึงน่าจะ อีก 2-3 วันนะเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับสำหรับท่านที่ส่งข้อความมาไลน์นี้เดี๋ยวผม ข้อความผมตอบกลับได้ผมจะตอบกลับไปนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้หรือว่าช้าเกินไปนะครับแอดไลน์นี้นะครับสลาลม888นะครับแล้วก็ส่งรูปเหรียญมานะครับเพราะว่า ไลน์ผมโดนบล็อกเนื่องจากผมส่งข้อความตอบกลับให้กับเพื่อนๆเป็นจำนวนมากนะครับทำให้เหมือนกับระบบไลน์มันคิดว่าผมเป็นการก่อกวนหรืออะไรสักอย่างทำให้บล็อกข้อความส่งออกของผมนะครับผมส่งออกปกตินะครับแต่ว่าเพื่อนๆจะมองไม่เห็นนะครับก็คือตามที่ผมไปศึกษามานะครับก็ช่วงนี้ติดต่อตัวนี้ก่อนนะครับสลาลม888นะครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเหรียญที่สอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับเยอะจริงๆนะครับกับเหรียญตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็มีลักษณะความแปลกอยู่นะครับแต่ว่า มันยังแปลกไม่พอที่ผมจะรับซื้อครับเนี่ยครับ สระอูหายพวกเนี้ยเหมือนกับปั๊มเคลื่อนนะครับ ที่ส่งมาให้ผมดูส่งมาเยอะนะครับ <coughs> แล้วก็แถมด้วยมีคลิปจากช่องต่างๆส่งมาให้ผมดูด้วยนะครับว่าช่องอื่นๆเขาบอกว่าราคาสูงนะครับเหมือนปั๊มเคลื่อนแบบเนี้ย ตัวนี้ก็เห็นลักษณะการเคลื่อนนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ หายไปเลยตรงนี้นะครับเหรียญปั๊มเคลื่อนเล็กๆน้อยๆแบบนี้ทางช่องผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างที่รับซื้อให้ดูนะครับ ตัวเนี้ยก็เห็นนะครับลักษณะการเคลื่อนนะครับ แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ได้รับนะครับถ้าเคลื่อนเยอะกว่านี้นะครับมาสักครึ่งตัวอักษรนะอันนั้นคือผมรับซื้อนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ส่งมาจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสระอูหาย ซึ่งเหรียญพวกนี้ มันมีออกมาเยอะนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน ผลิตเหรียญจำนวนเยอะๆแล้วโอกาสคลาดเคลื่อนตรงนี้มันมีเยอะนะครับทำให้พบเจอกันเยอะขึ้นเยอะนะครับยิ่งเราไปสังเกตเราก็จะยิ่งพบเจอบางเหรียญที่ส่งมาเคลื่อนน้อยกว่านี้อีกนะครับส่งมาให้ผมดูนะครับอันนั้นคือผมยังไม่ได้รับซื้อถ้าลักษณะการเคลื่อนที่ผมรับนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อนตัวนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ปั๊มเคลื่อนไปเยอะนะครับตัวนี้เป็นเหรียญ20เป็นเหรียญ50 สตางค์รวงข้าวเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ห่างจาก center เยอะเลยเนี่ยตรงนี้ตัวหนังสือเกือบหายเลยเห็นไหมครับตัวเลข ตัวอักษรภาษาไทยปี23เห็นไหมครับ ตรงนี้ถ้าเคลื่อนแบบนี้คือผมรับซื้อนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเคลื่อนมาเยอะเลยนะครับ ถ้าพลิกดูมันก็จะเกิดแบบ เหมือนความสมดุลอ่ะอันนี้เคลื่อนลงมาด้านล่างแล้วถ้าพลิกกลับมันก็ต้องเป็นด้านบน เนี่ยเห็นไหมครับ50 สตางค์ตัวนี้นะครับแล้วก็50 สตางค์แบบธรรมดารวงข้าวผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับผมจะรับซื้อแบบเนี้ยปั๊มเคลื่อนนะครับเคลื่อนเยอะๆนะครับ แบบชัดๆอ่ะนะครับแบบนี้เลยถ้ามีแบบเนี้ยส่งรูปมาสอบถามราคาได้นะครับ แล้วก็กลับมาถึงเหรียญ10 บาทนะครับที่ผมบอกว่าผมรับซื้อเป็นแบบไหน แบบนี้ไม่ได้รับนะครับเพื่อนๆส่งกันมาเยอะนะครับ เนี่ยสระอูหายผมไม่ได้รับนะครับที่ผมรับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ถ้าเราดูด้านหน้าเห็นไหมครับ ขอบนอกล้นมาด้านในคลิปตัวนี้ผมทำบ่อยมากนะครับแต่ว่าขอทำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า <coughs> มีความสนใจจากเพื่อนๆที่เพิ่งมาติดตามช่องผมอ่ะก็ มาติดตามกันเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับก็หลายๆท่านยังไม่รู้ว่าผมรับซื้อแบบไหนนะครับแบบนี้นะครับที่รับซื้อ เห็นไหมครับขอบนอกสีขาวๆเนี่ยล้นมาด้านในเลยเห็นไหมครับ เนี่ยขอบนอกล้นมาด้านในแบบนี้รับซื้อนะครับแล้วก็อีกลักษณะหนึ่งอันนี้ล้น ด้านก้อยนะครับเมื่อกี้ด้านหัว นี่นะครับอันนี้ เกิดจากด้านหัวนะครับแล้วอันนี้ด้านก้อยนะครับขอบนอกล้นมาด้านในนะครับตัวนี้ก็รับซื้อนะครับเริ่มต้นที่200บาทนะครับราคารับซื้อเริ่มต้นที่200บาทขึ้นอยู่กับลักษณะการเคลื่อนการล้นของตัวนี้นะครับยิ่งเข้ามาเยอะก็จะมีราคาสูงขึ้นนะครับเริ่มต้นที่200นะครับสูงสุด 2,000 นะครับสูงสุด 2,000 บาทผมซื้อนะครับถ้าเป็นลักษณะการเคลื่อนเข้ามาเยอะๆนะครับ แล้วก็ พบเจอ ได้ในทุกปีพศนะครับส่วนใหญ่จะพบเจอในปี32นะครับ ถ้าเป็นปี32นะครับแบบปกติ ซึ่งไม่ได้ปั๊มเคลื่อน ทางช่องผมไม่ได้รับซื้อนะครับแต่ว่าถ้าเป็นปี32ที่มีลักษณะการเคลื่อนเข้ามาแบบนี้ <coughs> ผมรับซื้อนะครับพูดง่ายๆก็คือรับซื้อทุกปีพศนะครับของเหรียญ10 บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เหรียญปี 32 ปีอื่นๆนะครับปี 34 ปีทุกปีพศนะครับ รวมไปถึงเหรียญ ซีรีส์ใหม่ๆนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 10 ถ้าลักษณะการเคลื่อนแบบนี้ผมก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับรับซื้อแค่ปีพศ ไม่ใช่ครับพูดผิดครับรับซื้อทุกปีพศ ทุกปีพศจริงๆนะครับปี 32 ผมก็รับนะครับแต่ว่าต้องเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ปี 32 นะครับปี 32 จะพบเจอเยอะนะครับเพื่อนๆ เจอปี 32 แล้วลองสังเกตให้ดู สังเกตดูเป็นพิเศษนะครับเนี่ยอันนี้ก็ปี 32 ถ้าด้านหน้าเป็นแบบนี้ ผมรับซื้อนะครับ ปี 32 ถ้าด้านหลังเป็นแบบนี้ ผมรับซื้อ นะครับรับซื้อทุกปีพศนะครับ นี่นะครับ นี่ครับลักษณะนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นเหรียญวาระอื่นๆขอเคลื่อนชัดๆแบบนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญ แบบชนิดราคาอื่นๆขอให้เคลื่อนเยอะๆแบบนี้นะครับคือผมรับซื้อนะครับ นี่นะครับ ก็มาให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่ามีสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าเหรียญตัวเนี้ย เมื่อก่อนผมก็เป็นนะครับคือผมจะสังเกตตอนผมเล่นเหรียญใหม่ๆผมจะสังเกตทุกเหรียญนะครับเหมือนแค่เนี้ย ผมก็คิดว่าแปลกนะครับผมก็ว่าน่าจะขายได้ผมก็เก็บนะครับแต่ช่วงหลังๆอ่ะ <coughs> พอผมได้อยู่ในวงการไปเรื่อยๆนะครับไปได้เห็น สิ่งที่ออกมาเหมือนตัวเนี้ยจะออกมาเยอะนะครับก็มีอาจจะขายได้นะครับสำหรับบางท่านแต่ว่า หลักๆเลยนะครับถ้าแบบนี้มันจะขายง่ายกว่านะครับ ขายง่ายในช่วงก่อนหน้านี้นะครับช่วงนี้ก็เริ่มจะออกยากเหมือนกันนะครับแต่คือ ก็ยังรับซื้อนะครับผมก็ยังรับซื้อเหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นตัวแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ ขอบนอกล้นมาด้านในนะครับหรือว่า ไส้ในล้นออกไปด้านนอกเยอะๆ ก็รับซื้อนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆต้องดูคลิปนะครับถ้าดูแต่หน้าปกคลิปแล้วดูไม่ดูคลิปหรือดูคลิปไม่จบอ่ะ จะไม่เข้าใจนะครับ ว่ารับซื้อแบบไหน แล้วท่านจะบอกว่า <coughs> ช่องนี้ซื้อไม่จริงนะครับ ต้องดูคลิปให้เข้าใจด้วยนะครับ นี่นะครับ ผมทำคลิปค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ แบบไหนซื้อแบบไหนไม่ซื้อนะครับ นี่นะครับขอบนอกล้นมาด้านใน ย้ำนะครับว่ารับซื้อทุกปีพศนะครับปี 32 ก็ซื้อนะครับซื้อหมดนะครับแล้วก็ ถ้าแบบนี้คือไม่ซื้อนะครับอาจจะมีหลายๆช่องที่ทำคลิปออกมานะครับเพื่อนๆลองส่งไปช่องที่ทำคลิปแบบนี้ว่าราคาสูงนะครับลองส่งไปดูนะครับท่านอาจจะขายได้ก็ได้นะครับนี่นะครับเคลื่อนน้อยๆสระอูหายแบบเนี้ยนะครับผมเคยเห็น ส่งมาให้ผมดูหลายๆช่องนะครับทำคลิปออกมานะครับ นี่นะครับ แต่ก็บอกว่าที่ส่งมาช่องผมเพราะว่า ช่องอื่นๆติดต่อไม่ได้นะครับมันก็ <laughs> ไม่ใช่นะครับช่องไหนทำคลิปต้องส่งไปช่องนั้นนะครับถ้าช่องเหล่านั้นติดต่อไม่ได้นะครับก็ช่องผมก็ไม่ได้รับซื้อให้นะครับ นี่นะครับแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับ แบบนี้ก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ นี่นะครับแบบนี้รับซื้อนะครับ แบบนี้รับซื้อ แล้วก็ <coughs> แบบนี้ก็รับซื้อนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับเหรียญที่สอบถามกันเข้ามานะครับก็น่าจะได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วนะครับว่า ทางช่องผมรับซื้อแบบไหนแล้วก็แบบไหนที่ไม่รับซื้อนะครับ นี่นะครับก็ลองไปค้นหากันดูนะครับเพราะเหรียญเหล่านี้ ยังพบเจออยู่เรื่อยๆในระบบหมุนเวียนนะครับก็ขอให้เจอแล้วก็ลองส่งรูปมาดูนะครับนี่นะครับขอแจ้งไลน์ติดต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ไลน์ ID สลาลม888นะครับนี่นะครับ SARANROM แล้วก็888ไม่มีแอดด้านหน้านะครับสลาลม888แล้วก็ ไลน์ ID อันนี้ก็คาดว่าน่าจะกลับมา ใช้ได้ปกติในอีกไม่กี่วันนะครับ <laughs> ก็มีข้อความเข้ามาเยอะนะครับ ผมตอบกลับได้แต่ว่า ข้อความที่ผมส่งไปอ่ะท่านจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าระบบไลน์มองผมว่าผมเป็น ก่อกวนนะครับส่งข้อความก่อกวน <coughs> เพื่อนๆนะครับส่งข้อความซ้ำๆนะครับก็ เป็นการเข้าใจผิดนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาติดต่อกันอันนี้ ไปพลางๆก่อนนะครับสลาลม888นะครับก็ส่งรูปเหรียญมาได้นะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ SaranromCoinChannel นะครับนี่นะครับช่องนี้เน้นรับซื้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับกับสาระความรู้เรื่องเหรียญแล้วก็รายการที่รับซื้อนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ